ทำไมขออโหสิกรรมแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย หลายคนขออโหสิกรรมส่งท้ายปีเพื่อให้เรื่องร้ายๆจบไป แต่หลังจากนั้นก็ยังคงทำผิดซ้ำๆ ยังพูดจาไม่ดี ยังโกรธเคืองคนอื่นอยู่ การขออโหสิกรรมที่ถูกต้องคือ การหยุดสร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดี หนึ่ง สำนึกผิดจริง รับรู้ว่าตนทำผิด ไม่ใช่แค่การท่องจำ สอง ตั้งใจแก้ไข สัญญาว่าจะไม่ทำผิดนั้นซ้ำอีก สาม แผ่เมตตา ส่งความปรารถนาดีอย่างจริงใจไปให้เจ้ากรรมนายเวร โดยไม่รอให้เขาอโหสิกรรมกลับมา บุญกุศลที่แท้จริงจากการขออโหสิกรรมคือ ความสงบใจที่เกิดขึ้นเมื่อคุณสามารถปล่อยวางความผิดของตัวเองในอดีต และมุ่งมั่นทำแต่ความดีในปัจจุบัน ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ถัดไป สวัสดีครับ